สวัสดีพี่น้อง มาแล้ว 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 สายจอบแจ็คกี้มาแล้วพี่น้อง
เรามัก หัวหน้าเรามัก เรามักกิน ก๋วยเตี๋ยว หัวหน้าเรามากินก๋วยเตี๋ยวขนมเส้นตำบักหุ่งจั่งซี้ล่ะค่ะ อาหารของเราเรามัก ชื่นชอบ กินข้าวอยู่นะพี่น้อง ใส่อามทศพลไปซื้อก๋วยเตี๋ยวมาสู่กิน กินเส้นมาม่า กินเส้นมาม่า นั่งกินอยู่นี่ล่ะค่ะพี่น้อง แล้วเราก็สินอนบ่ได้นอนดอกเนาะขึ้นฉากเนาะ
ค่ะค่ะ
กินแล้วก็สิขึ้นฉาก ฉากลงมาพู้นล่ะแล้วก็สิมานอน
แซ่บบ่น้อก๋วยเตี๋ยวทางนั้น แซ่บบ่น้อ โอ้ยหิวเข่าวเดิ
กินให้มันแซ่บเด้อบอสเด้อ
เอ้า
มากินมาม่า
ก่อนที่เพิ่นจะทานก๋วยเตี๋ยวเพิ่นไปส่องอะไรนะ
ส่อง TikTok
TikTok มีอะไรอ่ะ
TikTok มีแอนอรดีกับบอยศิริชัย เพิ่นก็เล่น TikTok อยู่ เพิ่นไปเบิ่งเลื่อน TikTok เบิ่ง เพิ่นกับแอนกับซ้อ
สายจอบเตรียมบ่ทันมันบ่ได้บ่เห็นช็อตเด็ด
เออ แล้วบ่เห็นช็อตเด็ดแล้วบ่ได้ถ่ายคลิป
เสียดายดิ
เสียดายเด้อ
ฟินบ่เห็นมันซ้ำเนี่ย
เออ ฟินซ้ำเบิ่งเลากินข้าวครับ อย่างอร่อยอร่อย แซ่บบ่จ้าบอส บ่แม่นสองห่อพุ่นติมาม่า มีหยังแซ่บๆอยู่บ่ แต่ว่า มีดอกอ้ายข้างนอกมีก๋วยเตี๋ยวขายบ่ สิบ่มีอยู่บ่ซั้นดอก
เดี๋ยวนี้อ้ายกินข้าวเป็นตาแซ่บตาแซ่บ
มันถึงเวลากินแหมช่วงนี้คือช่วงเวลาของหมอลำช่วงว่างฉากนะคะก็ต้องได้มากินข้าวพี่น้อง แต่ข้อยก็ยังสวัสดีครับพี่นก จอบบอสกินข้าว บ่ได้กินซื่อๆเด้อพี่น้องเบิ่ง TikTok พร้อมเด้อ ผู้ใดเอาแก้วน้ำไปตั้งตันไว้นั่น คือสูง คันบ่มีแก้วน้ำบังไว้นั่นสิรู้จักเลยว่าเลาเบิ่งหยัง
ดู TikTok
เออเบิ่ง TikTok บ่
TikTok มีอะไรนะ
แอนอรดีกับบอยศิริชัย ไปเล่น TikTok จับมือกัน แล้วก็เลื่อนเบิ่ง กินให้กินจะได้พักผ่อน อิ่มแล้วก็นอนเด้ออ้ายเด้ อนอนพักผ่อนได้จ้ะบอส
เอาละพี่น้อง ฝากไว้ส่ำนี้นะครับ อย่าลืมกด
กดติดตาม
ติดตามเพจอาร์ตธนกรหมอลำใจเกินร้อย
เพจแจ็คกี้ผีบอยากแฟนเพจ
ช่อง YouTube อาร์ตธนกรหมอลำใจเกินร้อย
ช่อง YouTube แจ็คกี้ผีบอยาก Channel นะคะ
ไปแล้วสายจอบแม่นุ่มอาร์ต
แจ็คกี้ผีบอยาก
ฝันดีนะครับ
สวัสดีค่ะ